เอาแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
พี่เชิญครับเชิญครับพี่ฐานเชิญด้วย มาพี่ ลงคนละ มาพี่ฐานละพี่ฐานละ พี่ฐานมาตรงนี้ มามาใครใครคนที่นั่งนั่งเลยนั่งแบ่งแบ่งมันออกรถกล้อง ไม่
ไม่มีมือเลย
ดู ได้
ท่านสสครับเดี๋ยวให้ทีมงาน Kon Surin Tamdee ได้สัมภาษณ์ในวันนี้วันที่สามของเดือนสิงหาวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ท่านสสมีอะไรที่จะฝากบอกพี่น้องในวันนี้วันอาทิตย์วันที่สามนะครับที่ได้มาตรวจเยี่ยมเชิญเลยครับ
ก็ ครับสวัสดีครับจริงๆแล้ววันนี้ต้องถือโอกาสในฐานะที่คนเป็นคนไทยนะครับถือว่าขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยครับที่หลั่งไหลมานำสิ่งของมาร่วมบริจาคมาสนับสนุนให้กับกำลังของเรานะครับเดี๋ยวว่าสิ่งของนี้จะส่งไปให้แนวหน้าผู้ประสบภัยนะครับ ผมจะเริ่มถ้าตีมูลค่าว่าหลายล้านบาทนะครับนี่อย่างเช่นเนี่ยโรงครัวโรงครัวพระราชทานพระองค์ท่านก็ประทานมาให้กับพวกเราพี่น้องที่หมุนเวียนครับจังหวัดสุรินทร์หมุนเวียนรัฐบาลมาเรื่อยๆครับ
วันนี้ตำบลนาบัว
นาบัวครับมาหมุนเวียนกันอย่างนี้ครับนี่คือสิ่งที่ผมว่าหาได้ยากโอกาสอย่างนี้
ตำบลนาบัว
เห็นว่าถืออาจจะเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือความมีน้ำใจของคนไทยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับท่านสสครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับ
โอ้ในบ้านมนุษย์จะงานละอสะอาดตำบลนาบัวยืง อ่าน้ำเม็ดบายบัดอ้อยอ้อยสะซอลงโฮบมาบันใจมาแม่ครูอ้อยสะซอโฮบายมาบายปลื้อนะ อ่า
กินอะไรก็เดินเลือกเอาเลยจ้า
นะ อันนี้มาทุกหมู่ไหมนี่นาบัวมาทุกหมู่ไหม วันนี้รวมทุกหมู่โอ้โห เป็นหนึ่งเดียว นาบัวเป็นหนึ่งเดียววันนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด วันนี้ได้หมูสดๆอันนี้ทำอะไรหมูวันนี้
อันนี้อันนี้ว่าจะต้มต้มฟัก
ต้มฟักต้มฟักโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปอาคารใหญ่ไหมครับท่านสส
ไม่น่าขายไม่ได้ เนี่ยก็ขึ้นได้ พออย่างถ้าไม่พอก็ไปแต่ถ้าพอแล้วผมอยากให้หลวงพ่อสมหวัง แต่หลวงพ่อสมหวังอยู่ที่นี่ช่วย เพราะผมศรัทธาพระคนนี้มากนะ เชิญคุณช่วย ลองนะครับไม่ได้ ก็มาช่วย ตัวนี้ต่ออะไร อยากนำนำรถเข็นมาว่าให้สี่คัน
ตอนนี้หกคันแล้วครับ
หกคันแล้ว
คันแล้วครับ
คันหนึ่งมีค่าเท่าไหร่สี่คัน
เอาโต้งมาโต้งมาโต้งมา
โอ้ยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวมาสายมาสายมากี่คัน
หกคันแล้วครับหกคัน
ร้านอะไรนี่ก็ดี น้ำพุน้ำพุครับ ที่เป็นใช้ที่ฟาร์ม
ครับ
จากที่
อ้าวท่านด็อกเตอร์
ครับผม
วันนี้มีอ่าพี่น้องมีน้ำใจมามอบรถเข็นกี่คันครับวันนี้
ก็รวมแล้วตอนนี้หกคันแล้วครับผม
โอ้โห
สหเจริญจักรยานครับผมตรงน้ำพุนะครับมีอะไรก็ไปสนับสนุนได้ครับผมวันนี้เจ้าของมาเองครับเสี่ยโต้งครับผม
มีอะไรจะฝากบอกพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนไหมครับ
อ๋อก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับเรื่องเล็กน้อยครับ
คนไทยไม่ทิ้งกัน ครับสุดยอดสุดยอดครับสุดยอดวันนี้ก็มีท่านรองผู้ว่าฮะเป็นเกียรติมารับมอบรถเข็นสี่คันในวันนี้ครับผมด้วยท่านสสปกรณ์มุ่งเจริญพร
กดไลค์ครับ ถ่ายภาพนิ่งเลยครับ กดไลค์ครับ เข็นรถรถเข็นด้วยนะครับอ่า กับปั้นครับสู้ครับ รับรองว่าน่าจะไม่หยุดแค่หกคันนะครับน่าจะมีต่อนะครับถ้าพี่น้องชายแดนต้องการเพิ่มครับผม
โอเค
เดี๋ยวเราขอเบอร์ตัวหน่อย เท่าไหร่
เขา คือพี่วินไปได้ปะพี่วินเวลาพี่วินไปเพิ่นก็ไป
สามอย่างเดี๋ยวนะ
ก็ได้
ขอครับ
ก็ประมาณนี้
เนี่ยคนใจบุญครับผม
ครับผม
ท่านสสสนับสนุนต่ออีกสองคัน
ครับผมครับ
ครับ
เอาบุญมาให้ก็ต้องเอาบุญกลับ เขาถือว่าวันนี้เราได้บุญร่วมกัน
ถือว่าถูก
คนไทยไม่ทิ้งกัน
เราไปชื่อทินเนอร์กันทานนี่หรอกเดี๋ยวเราเบอร์ลูกน้อง เบอร์ลูกน้อง
โอเคครับพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวให้ลูกน้องยกขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงที่รถด้วย ไอ้มาม่าที่เอายกไปหมดเลยนะพี่นะเอาไว้ใส่
ไปไหนพี่คนไปไหนครับเนี่ย เอาไปที่ไหน ไปจุดไหน
ครับตอนนี้ท่านสส ปกรณ์ของเราก็ได้เดิน
ได้จุดคนหนึ่ง
พบปะ เจ้าหน้าที่
ขอทาน
น้องๆทหารนะครับ พี่ๆทหารน้องๆทหารนะครับ ตอนนี้ที่มา
ไม่แน่เนาะ ไปบอมบ้านจะจบเลย
ช่วย
บอมบ้าน
ช่วยดูแล พี่น้อง
ของเราของเราตายเยอะไหม ตายแล้วตายเยอะไหม ดีพี่กี่วันแล้วดิ เราใช้เงินกลับแล้วแหละ เหนื่อยเหนื่อยแทน ช่วยดีมาก คนช่วยเยอะจริงเนาะ คนมาช่วย เหนื่อยแทน เดี๋ยวจะกลับแล้วแหละไม่มีแล้วแหละ ได้เลยเด้อ นี่ของมันส่งมาเลยเราช่วยมา นี่พี่ นี่หัวหน้าทีม หัวหน้าทีม กี่วันแล้วดิ
ก็ สิบกว่าแล้วอ่ะ
สิบกว่าวัน คิดถึงบ้านหรือมั้ง ลงทุนเองหมดเลย โอ้ยดูของแล้วผมก็ทุนเนี่ยอะไร
งูอ่ะ
อ๋อ แล้วหัวมันล่ะ
ไม่แน่ใจครับเขาเอามาให้อะครับแล้วก็เราเราก็เลยเอามาทอดนะครับ
เออ เขาจะมากินหัวเลยเหรอ
ชาวบ้านนะครับชาวบ้านกินครับ
ปลาแล้วหัวมันเหรอตำตำละเอียดเลยเหรอ หัวมันกินกระดูกมันต้องแยกกันเนาะ
อ๋อแต่อันนี้มันทอดกรอบแล้ว
โอ้
กรอบแล้วครับ
อร่อยไหมครับ โอ้ดูยาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พี่น้องกลับบ้านบางยัง คุณอยู่อยู่อาคารไหน กี่คนเนี่ย
นี่นี่นี่สามสามสี่คนนี้อยู่อาคาร
นี่มาจากตำบลอะไร
ปากได
ตำบลปากใต้
จ้าเขาไม่ให้กลับเขาไล่ออกมาหมดแล้ว
ได้
อยู่อีกสเก็ตเลย
จำลองเสียให้
จ้า
จำลองสิ
จ้า
ดูเลยดูเลย
เพราะไม่ได้ฉีดยา
อ๋อไม่กรีดยางไม่มีรายได้ อ๋อไม่มีรายได้ วัวแล้วใครดูแลวัวให้ กี่ตัววัวกี่ตัว วัวสิบห้าตัว
เมื่อคืนพวกหนูไปเต้น
โอ้
ไปเต้น
ที่ที่ ที่ก็ตั้ง ที่เอามาขายใช่ไหม มันเยอะเลยเนาะ
จะมาถามพวกเรา
เออ
มาจากหมู่หนึ่งบ้านรุนพนมดงรัก
บรรรุน
บ้านรุนพนมดงรักค่ะ
โอ้มีบ้านหลายหลังเนาะ
ติดชายแดนมาก
อืม
ติดชายแดนเจ็ดกิโล
อืม เดี๋ยวผมรับไปยิงกันแล้วนะไปยิงแล้ว
อันนี้กลับเชิงค่ะ
กับเชิง
ร้านที่ผู้พักพิง เออนี่ใครหัวหน้าทีม
ทางทางหน่วยงานจังหวัดมาหนูมาเลย มาแนะนำอ่าชาวบ้านให้ท่านสส
มาจากนี่เนาะชายแดน
มาจากปราสาทตาควาย
ปราสาทตาควาย นี่แปลเราคุย คุยมีไหมคุยมีไหม คุยก็เมียน <laughs> นี่ เดี๋ยวบอกเด็กๆเด็กๆให้เด็กไปเก็บขยะบางทีเรามาเรามาใส่เข้าอยู่เนี่ย นะให้ ให้เด็กเก็บขยะเดินเก็บขยะ เก็บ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  มาเด็กๆวัยรุ่นหัวหน้าทีม เออช่วยเก็บช่วยเก็บ เนี่ย ให้เก็บให้เก็บให้เก็บให้ กินข้าวยังกินข้าวยัง อร่อยไหม อยากกลับบ้านยัง ไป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  อยากกลับแล้ว หลายวันแล้วไง เออ เป็นเรืออันครับ นี่คืออะไรครับ ก็อย่างนี้ อ๋อ แจ้งเขาเรื่องก่อน ดีครับ
ครับตอนนี้ท่านสสปกรณ์มุ่งเจริญพรก็ได้พบปะ พี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะครับ ตอนนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าวยังข้าวยัง อันนี้เขมรเราช่วยนี่ ข้าว พี่ช่วยบ่ อ๋อเรา
มาจากตำบลไหน บักไดบักได
ตอนที่บักไดอยู่ที่ไหน ท่าสว่างแต่ท่าสว่างมันอยู่นู่น กี่ปีล่ะ อ๋อแล้วอยู่นู่น เออ อ๋อจากรัตนะ อ๋อจากรัตนะแล้วไปอยู่กับปากได เออ อาตุ้มช่วย ครับครับ รู้ว่าอยู่นี่ เมือบ้านยังเมือบ้านแล้ว ทุกบ้านแล้ว วัวควายใครดูให้ วัวควาย
ให้ให้ชรบบ่ ให้ชุดชรบเขาดูให้ป่ะ เอา
ยุงหลายบ่ดิยุงหลายบ่ยุง หลายหลาย ยุงยุงกัดบ่ เออเขาเรียนกันเนาะ อาหารอร่อยบ่อาหารอร่อยบ่ กินบ่ อร่อยบ่ ไม่มีจอหนังจอทีวีดูเหรอ เปิดได้ไหมเราเปิด โอ้ยรอเลย ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ท่านสสปกรณ์มุ่งเจริญพรสสเขตหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ครับได้มาเยี่ยมพี่น้องนะครับ
ไม่ได้ไป แล้วทีวีได้เปิดให้ดูไหมครับ ไม่เปิดบอบออ่ะมาเปิดให้ เปิดยังไง ไหน เปิดยังไงล่ะทีวีนี่ เอาไว้ทำไมล่ะ
มันเสียหรือเปล่าครับมันเสียหรือเปล่า
เป็นอาคารที่เขาปิดเพื่อที่จะปรับปรุงเขาปิดกี่ปีแล้ว
อ๋อแล้วทำไมจะดูทีวีล่ะแค่เหงาเขา เฮ้ยเหรอ เออใช้ได้เนาะ แล้วสายดูดูสายไฟดูให้เขาดูมันดูมันเสียนิดนึงสายไฟดูนิดนึง ให้ให้มาเปิดให้เขาดู อยากดูบอ แล้วแต่ต้องดูหรอก เดี๋ยวให้เขาไปดูนะนะฝากไปให้ ให้เขาดูแลหน่วย ให้เขามาดูมีลูกที่ดูแล เออดูดูแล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 แก้ไขเลย เขาอยากกลับบ้านกันแล้วหลายวันแล้ว ตอนนี้ไม่สถานการณ์ไม่ยิงกันแล้วเนาะ โอ้ยดูหมาตัวนี้
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเด็ก เข้าบ้านไป
เออฮะ หลายครั้งเป็นบาท ที่ว่าอะไรนี่ โอ้ นี่เนาะ แพ้แพ้ ดีนะแก้เหงาครับ เออ เด็กๆไปช่วยดูแลทำความสะอาดด้วยเด้อ ครับครับครับ สำคัญคือต้องเอา อยาก เอาเด็กๆไปเก็บดิ แล้วแข่งกันและแข่งกันและแข่งกัน ตอนนี้มีถังขยะให้เนาะ เด็กๆสนุกมีความสุข เล่นโทรศัพท์ทุกคนเลย ใช่ใช่ เออเดี๋ยวนะนะ ทีวีจะดูแก้เหงาหน่อย เขาขายตัวเท่าไหร่ครับ เป็นบาท เออถูกแล้ว ไม่บอกเพื่อนๆข้างในด้วยมาครับทุกคน มันข้างในตัวใหม่นี่เลยป้ายยังอยู่เลยเนี่ย ได้ ได้เปลี่ยนได้ทุกคน
ครับวันนี้ท่านสสท่านก็เป็นวันหยุดนะครับ
วัดคออย่างนี้นี่ วัดอย่างนี้
วันอาทิตย์ที่สามของเดือน
เออ พอดีผมเลยนี่ นี่พอดีผม
สิงหานะครับสิงหาวันนี้
ได้นี่หลวมหน่อยโทษที
อาทิตย์ที่สาม
ใหญ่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 
ท่านสสท่านก็มาพบปะ
ไปได้นี่ ครับนี่นี่โอ้สวยสวยมากสวยมาก
ข้าวค่ะ
เฮ้ยสวยมาก
ช่วยแพ็คข้าวและทำความสะอาดห้องน้ำของเราค่ะ
นี่อ่านี่ผมบอกคุณเกณฑ์จะวัดอย่างนี้ครับเอาใส่นี่แล้ววัด คอมันมันจะเป็นไอ้ไอ้พุงสองเท่าของคอ
เลยเรา เราก็ช่วยทำงานเขาที่นี่ทำทุกอย่างที่เราจะทำได้
นะ พุงมันจะ คอเป็นสองเท่าของของพุง เออ นี่ได้เลยนี่ นี่ได้เลยนี่ได้เลยผมผมพอดีผมพอดีนี่ ป้าไข่ใหญ่มันหลวง
บางทีวัดวัดแล้วไปใส่ใส่ไม่ได้
ฮะ
วัดแล้วใส่ ดึงขึ้นพุงไม่ได้
นี่พาลูกหลานเก็บยาด้วยเด้อ นี่นี่นี่ นี่นี่ขยะนี่เรามาจะเป็นภาระเขานี่ นี่บอกลูกหลานช่วยเก็บเลย พวกเราเองช่วยเก็บเลยนี่ เน้นเน้นให้ให้บอกพวกเราช่วยเก็บขยะเด้อ เดี๋ยวเขาจะต่อว่าเราได้ว่ามาอยู่เขาแล้วมาทำความเดือดร้อนให้เขา เด็กๆนะเด็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเลยเก็บเลย นี่ มีโอกาสก็บอกพวกไอ้เด็กมาที่นะ ที่มาที่นี่สวยแล้ว เอาช่วยพวกเราเยอะมาก
นี่นี่ก็คนคนไปไหนถึงไหนถึงกัน
เยอะมาก
น้ำท่วมก็ไประเบิดก็ไปเจอกัน
แล้วตอนนี้เราก็พอถึงเวลาเราก็เคลียร์อยู่แล้วครับตรงนี้ พอดิ มันให้เด็กๆอ่ะเด็กๆเขาวัยรุ่นพากันเดินเรียงแถวหน้ากระดานเลยเก็บเก็บเก็บ
นี่พวกทบไม่มาน่าจะมา
เริ่มเก็บแล้วเริ่มเก็บแล้ว เหนื่อยไป ขอบคุณมากพี่ ขยะมันเยอะเขานะที่วางนะทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเดิน ให้เดินรอบให้เดินตามผมเดินเก็บ ที่ก่อน ก่อนต้อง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 มีความ มา ที่ มาหลังมา จริงๆที่ท่าน พ่อก็อยู่มา ท่านเองจากพ่อสมบัติ พอรู้วัดวัดวัดหลวงพ่อสมบัติวัดที่กลางเนี่ยวัดเก่าๆโอ้ท่านช่วยมาก นี่ท่านโอ้นี่วัดนี้ท่านมีพระใหญ่ เห็นนอกเขาบอกโอ้ ศรัทธาปักหินมานะ ทำให้ตัวเองทำ แล้วเกิดช่วย ที่พระอยู่ ผมแค่พูดผมมีบ้านด้วยผมตาเป็นแม่โอ้ ผมท่าแพ้คนเลย ข้ามคน
อะไรเนี่ย กำลังทอดไข่เจียวไข่อยู่นะ เอาคนเดียวไข่ด้วย ก็เอาไว้ให้สักลูก เอาแต่คนข้างล่างยังไง แม่เขาใช่ลูกเราแต่เนี่ยลูก
อะไร ขนไปหรือขนมา ทำเรื่อง ในที่เขาวันไปทำ
ครับ ท่านสสมาทุกวันเลยเยี่ยมพี่น้องทุกวันเลย
ตั้งแต่ตั้งตรงนี้ แล้ว ห้าบาทเลย
น่าจะหายาวเลยทุกวันนี้ครับผม
น่าปลูกมาก
ไม่เคยทราบเลยครับผม
ผมว่าจะปลูกนะ
เพราะอะไร
ท่าน มันหนึ่งต้นเนี่ยมันกินเนื้อที่แค่นี้
ใช่ครับเนี่ย
แล้วผลผลิตมันกี่ปีอะ
ครับโอ้ตลอดนะครับทุกสนาม
ปลูกเป็นแนวรั้วสวยด้วย
ครับ
ผมผมกำลัง
เป็นไม้ประดับด้วย
กำลังน่าปลูก
ครับ